เล่นกับคนดู อัพ skill ปั้นทีม รีวิวแผน อัปเดต ID หลัก และอื่นๆอีกมากมาย ฝากติดตามช่อง APPDAYS PLAY ด้วยนะครับ เจนันเกมมิ่งครบเครื่องเรื่อง eFootball ที่สุดในไทย มีครบจบ รวดเร็วทันใจ เปิดตลอด 24 ชั่วโมง ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนี้ หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นบนหน้าจอก็ได้ครับ นี่คือสุดยอดของฟรีและดีมากๆ ทุกคนมีแน่นอนนักเตะคนนี้อัปเดตเป็น 2026 มาดีขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะในเรื่องของเกมรุกนะครับ ต้องบอกเลยว่าในเรื่องของการหาพื้นที่หาช่องต่างๆ ตอบโจทย์สุดๆ ไม่ว่าจะเล่นแบบสวนกลับหรือเน้นต่อบอลเกมรับแน่นๆ ก็พร้อมจะหาพื้นที่ในเกมบุกได้ดียังไม่พอครองบอลเลี้ยงบอลก็ค่อนข้างโอเค ยิ่งใครถนัดเล่นบอลสั้นทำชิ่งง่ายๆ นักเตะคนนี้ตอบโจทย์มากๆครับ แต่ที่ผมชอบมากที่สุดเลยนะฮะก็คือในเรื่องของการทำแอสซิสต์นะครับผมหรือว่าการจ่ายบอลทะลุช่องต่างๆ เป็นนักเตะที่จ่ายบอลได้ดีครับ จะวางบอลยาวจะตัดจากริมเส้น หรือจะแทงทะลุช่อง เล่นบอลสั้นๆ ง่ายๆ ไม่ต้องซับซ้อนอะไร บอกเลยว่าวินาทีนี้ต้องลองหยิบมาเล่นจริงๆนะครับสำหรับตัว nicolo barella นั่นเองนะฮะนักเตะนะครับผมจากอินเตอร์มิลานที่ตัวเกมให้เรามานะครับจากแพ็ค Partner ครับในช่วงสัปดาห์แรกๆนั่นแหละครับที่รวมกันกับแพ็คแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องบอกเลยว่าทั้งหมดที่ผมพูดไปเนี่ยทำให้ผมมานั่งคิดเลยว่าเอ๊ะแล้วมีอะไรที่เราไม่ชอบนักเตะคนนี้บ้างต้องบอกเลยว่าแทบจะไม่มีเลยก็ว่าได้ผมลองปรับไปเล่นนะฮะไม่ว่าจะเป็นสวนกลับเร็วเน้นต่อบอลครองบอลหรือฉีกออกริมเส้นเข้าได้ดีกับทุกแผนแน่นอนครับแต่ต้องบอกก่อนนะว่าด้วยความที่เขาเนี่ยอาจจะไม่ได้ตัวใหญ่ตัวสูงตัวหนามากนะครับมันมีความคล่องตัวก็จริงแต่ก็ต้องระวังถ้าสมมติตัวเล็กๆแบบนี้โดนเบียดโดนแย่งก็อาจจะเสียบอลได้ง่ายครับเหมาะกับการเล่นบอลต่ำๆเหมาะเล่นแบบเท้าสู่เท้าง่ายๆมากกว่าจะเล่นแบบกับกองกลางคู่กันก็ได้หรือว่าจะเล่นกับพวกหน้าคู่เนี่ยก็ตอบโจทย์ทั้งหมดอีกด้วยนั่นเองนะฮะหลักๆแล้วผมเน้นนะครับรับบอลต่อมาแล้วก็ดูจังหวะดูพื้นที่จ่ายทะลุช่องไปบอกเลยว่าเป็นคนที่ทำแอสซิสต์ให้กับทีมของผมเนี่ยเยอะมากๆหนึ่งในตัวหลักที่พาขึ้นไปถึงดิวิชั่น 3 อีกด้วยครับ มาดูสถิติส่วนตัวของ nicolo barella กันบ้างครับส่วนสูง 172 อายุ 27 ปี ถนัดเท้าขวานั่นเองนะฮะ ก็แน่นอนครับ เล่นไปทั้งหมด 31 เกม ทำไป 11 แอสซิสต์ทำไปได้ 1 ประตูนะครับสำหรับผมถือว่าไม่แย่เลยนั่นเองสำหรับนักเตะอิตาลีคนนี้เล่นนะครับ 3 ตำแหน่งกองกลางได้ค่าพลังเท่ากันนะครับ อยากจะไปเพิ่มเติมตรงไหนเนี่ยก็สามารถเพิ่มได้เลยนะครับ ถ้าให้แนะนำจริงๆก็คิดว่าเป็น SS เนี่ยน่าจะตอบโจทย์ครับนักเล่น Creative Playmaker ตัวสร้างสรรค์เกม มีภาพรวมเกมรุกครองบอลเลี้ยงบอลจ่ายบอลดีมากๆเลยนะฮะ รวมไปถึงนะครับยังมีทั้งเรื่องของจังหวะออกตัวที่ดีนะครับ จะเห็นว่าผมเนี่ยมีจ่ายให้เขาหลุดเข้าไปยิงก็มีเหมือนกันนะ แล้วก็ยังมีในเรื่องของความอึดที่เยอะเล่นได้ตลอด 90 นาที ความพลิ้วการทรงตัวอะไรก็ตอบโจทย์ฟอร์มการเล่นโอเค มี skill ครองบอลนะครับ ยิงประตูจ่ายบอลค่อนข้างครบเครื่องพร้อมใช้งาน แล้วก็ลงมาช่วยเกมรับบ้างนิดหน่อยนั่นเองนะฮะ skill ยังไม่ได้ไปเพิ่มเติมนะครับสำหรับผมโดยส่วนตัวแค่นี้ก็ถือว่าตอบโจทย์แล้วก็ยอดเยี่ยมมากๆแล้วครับ ส่วนการอัพค่าพลังที่ผมใช้นะครับเผื่อใครอยากจะลองทำตามนะครับก็ตามนี้เลยนะ 40 7 14 นั่นเองนะครับ ก็ ใครที่ใช้งานอยู่หรือว่าลองเล่นแล้วชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวมีของดีๆและฟรีเนี่ยมาแนะนำอีกครับ สวัสดีครับ